ที่ห้องกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็มีตำรวจนั่งอยู่ แต่รู้สึกว่าตำรวจนั่งหลับอุ้ยตำรวจถ่ายภาพเราได้เหรอเฮ้ยเขาเห็นเรา ตำรวจเห็นเราทุกคนว่าเรากำลังแหกคุกนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่นิวก็จะมาเล่น map นี้นะคะ Escape Prison Obby หรือว่าการแหกคุกนั่นเองบอกว่าในเกม Roblox เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า map แหกคุกเยอะมากนะคะแต่ว่าอันนี้มาในรูปแบบของ Obby แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้อัปเดตใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกันดูนะว่าการอัปเดตในรอบนี้มันจะสนุกหรือไม่กับการแหกคุกนั่นเองนะอาจจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเอาละค่ะไปเล่นกันเลยเราเข้ามาในแมปแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าเรามาอยู่ที่ศาลตัดสินนะเขาก็พิพากษาว่าเราเนี่ยต้องติดคุกนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้โหตำรวจเอาปืนจ่อเลยนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือห้องขังของเราในขณะที่เพื่อนเรานั้นกำลังดื่มด่ำกับการกินอาหารนะคะพี่นิวก็ใส่ชุดนักโทษเต็มรูปแบบเลยนะคะและนี่คือเตียงนอนเรานะซึ่งนอนไม่ได้จริงแล้วก็อันนี้ขีดเขียนนะว่าเราจะได้ออกจากคุกวันไหนเพราะว่านักโทษเนี่ยจะไม่รู้วันเดือนปีเลยนะคะเอาแหละเดี๋ยวเรามาทำการแหกคุกดีกว่านะคะจะบอกว่ามันเป็นเกมนะทุกคนนะในชีวิตจริงเราไม่ควรสนับสนุนให้คนแหกคุกนะคะแต่ว่าในเกมก็เอาสนุกๆนะทุกคนนะรู้สึกว่ามันจะมีนักโทษคนหนึ่งนะคะเขามายืนชี้เป้าหมายนะทุกคนว่าให้เราเนี่ยทำการไปตรงส้วมนะคะแล้วก็เลื่อนออกไปวู้ยไฮเทคนะคะไปเลยดีกว่า บรรยากาศดูน่ากลัวนะคะมาดูกันตอนนี้เรามาอยู่ไหนเอ่ยว้าวเหมือนกับว่ามาอยู่ในท่อน้ำทิ้งนะคะยังไงท่อน้ำทิ้งจริงด้วยโอ้โห ให้ตายเถอะทุกคนอะไรกันเนี่ยน้ำเขียวๆนี้ไม่น่าใช่น้ำที่สะอาดนะคะโอเคอะไรอ่ะอุ้ย มีลูกโป่งแดงอ่ะว้ายตกใจหมดเลยนะโอ้ยเพนนี่ไว้มาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วก็จะมีนักโทษคนเดิมเลยนะคะชี้ทางเราบอกให้เราทำการกระโดดมาตรงนี้นะคะก็ไปกันโลดโอ้ไปอย่างว่องเลยนะคะตอนนี้เหมือนกับว่าเรามาอยู่ใต้ดินนะคะแล้วนั่นโครงกระดูกอะไรก็ไม่รู้นะโครงกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่าโอเคไปกันโลดนะตามเพื่อนไปก็ได้แล้วเราก็มา save ตรงจุดนี้นะคะอย่าบอกนะว่าต้องกระโดดข้ามอ๋อกระโดดข้ามนะคะ ห้ามโดดอ้ย อะไรกันเนี่ยฟืบมันก็ไม่ยากนะแต่ทำไมเราตายโอเคขึ้นมาได้แล้วนะเข้ามาในท่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็รอดต่อไปอ่ะเพื่อนเราบอกว่าเราต้องห้ามหล่นลงไปในลาวานะคะเพราะว่ามันร้อนมากเนี่ยทุกคนเพื่อนเราเตือนแล้วนะว่ามันร้อนมากนะคะดูจากสภาพลาวาแล้วก็น่าจะร้อนมากๆจริงๆเอาแหละเรามา save กันก่อนฟาบนะคะแล้วเราก็ ต้องคอยกระโดดขึ้นไปเป็นขั้นๆนะคะฟึบ อึ๊บโอ้โห โอ้โหห่างกันอยู่นะโอเคนี่ค่ะรอดมาได้แล้วอันนี้คือเราต้องเข้าไปในท่อนะคะไปกันเลยนะทุกคนนะอ่ะเดินแบบสบายๆเดินมาเลยนะเดินมาเลยนะคะเดินมาเลยแล้วก็มาเจอคล้ายๆกับเสาไต่บันไดขึ้นไปนะคะเราก็ไต่ขึ้นไปแบบนี้ ข้างบนมีอะไรเอ้ามาเลเวล2แล้วนะคะดีเวนต์คืออะไรอ่ะมาแล้วนะคะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอันนี้ห้ามโดนสีแดงนะคะฟึบฟึบอ่ะ what that พัดลม อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคืออ๋อมันเป่าให้เราขึ้นไปข้างบนโอ้โหสุดยอดเลยไฮเทคโอ้มีพัดลมเป่าขึ้นมาให้เราด้านบนด้วยนะคะแล้วก็ save แบบนี้ไปกันต่อเลยนะพวกฮึบกระโดดนะคะอันนี้คืออะไรอุ้ยโอ้โหไม่ทันอ่านคำเตือนนะคะเขาบอกว่าระวังเลเซอร์ด้วยมันมีเลเซอร์นะทุกคนนะเนี่ยเราต้องลงไปในหลุมก่อนฟึบแบบนี้นะคะแล้วก็ให้มันถอยกลับไปแล้วก็เอาใหม่ไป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 ลงไปก่อนไปแล้วเราก็ไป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 อึ๊บรอดไหมรอดไหมรอดโอ้ย มันไล่หลังเรามาติดๆเลยนะเมื่อกี้โอ้ยตกใจหมดเลยตรงนี้เราก็ทำการ save นะทุกคนตอนนี้พี่เนียวอยู่ด่าน8แล้วนะคะด่าน8รู้สึกว่าน่าจะมีหลายด่านอยู่อ่ะโอเคไปเลยนะคะ เราก็โอ้ย โอ้โหอะไรกันเนี่ยแบบนี้ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายแล้วนะทุกคนนะอาจจะแบบว่าเราต้องค่อยๆไปนะอย่างเพื่อนเราก็ค่อยๆไปนะคะ เพื่อนเรานี่คือแบบค่อยๆเดินเลยนะคะขอไปก่อนนะเพื่อนนะปึ๊บโอเคแล้วก็ save นะคะ กระโดดฟึบ ฟึบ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  สนุกสนุกกระโดดสนุกเลยนะคะแล้วก็ save แบบนี้ไปกันต่อ อันนี้ก็เดินเลาะๆไต่ตามเส้นไปเหมือนเดิมนะคะด้านล่างนั้นก็เป็นน้ำลาวานะทุกคนดูแล้วน่าจะร้อนมากๆเลยนะคะโอเค เข้าไปว้าวหล่นลงมาตรงไหน วู้ทุกคนเราเจอแสงสว่างนะคะหรือว่านั่นคือทางออกมันคือทางออกหรือเปล่าไม่น่าใช่เลเวล3นะคะ out of the curve ไม่ใช่ curve out of the cell นะคะที่ออกจากตารางได้แล้วคืออะไร ไปทางไหนทางนี้เหรอเจอพัดลมเป่าอีกแล้วนะคะ ขึ้นไปวู้โอ้ยสนุกนั่นแหละเจอพัดลมเป่าขึ้นมานะคะแล้วก็ยังไงอ้าวเจอเพื่อนรักเพื่อนรักสวัสดี เพื่อนเราบอกว่าเธอเนี่ยต้องคอยดูอะไรนะพัดลมไว้นะแล้วเธอก็จะค้นพบทางออกพัดลมอะไรอ๋อนี่เหรอพี่นิวว่าเราคงต้องมาทางนี้ก่อนหรือเปล่าฟึบเนี่ยอ๋อต้องมากดปุ่มนะคะ กดปุ่มนี้อ้าวอ๋อแล้วพัดลมมันก็จะสลายหายไป นะทุกคนนะเหมือนกับว่ากระจกแตกอะ เนี่ยพัดลมมันก็จะแตกไปนะคะเราก็ จะลงมาตรงนี้ได้นะนี่เป็นโล่งๆแล้วนะคะอุ๊ยเพื่อนรักหาย ตอนแรกเพื่อนรักเรายืนอยู่ตรงนี้นะหายไปแล้วโอเคลงไปฟึบเนี่ยโอ้ ยังไงอุ๊ย นี่เรามาที่ไหนเนี่ยที่ห้องกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็มีตำรวจนั่งอยู่ แต่รู้สึกว่าตำรวจนั่งหลับอุ้ยตำรวจถ่ายภาพเราได้เหรอเฮ้ยเขาเห็นเรา ตำรวจเห็นเราทุกคนว่าเรากำลังแหกคุกนะคะโอ้ my god ตำรวจแจ้งเตือนแล้วนะคะแจ้งเตือนสัญญาณแล้วทุกคนทำไง What that เกิดอะไรขึ้น <laughs> อุ้ยตายเถอะจะหนีได้ไหมเนี่ยเอ้าเจอเพื่อนรักเพื่อนรักบอกว่าเธอต้องหาคีย์การ์ดนะคะเพื่อทำการเปิดประตูคีย์การ์ดอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวคีย์การ์ดโอ้นี่ไงเพื่อนคนนี้บอกว่าคีย์การ์ดนะคะอยู่ตรงตำรวจเหรอคีย์การ์ดอยู่ตรงตำรวจอ้าวโอ้โหตำรวจโอ้โหตกใจตำรวจเอาปืนมาจ่อยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทุกคนเราพลาดแล้วนะถ้าเราเดินไปตรงตำรวจนะคะตำรวจก็จะเอาปืนมายิงเรานะคะเอ๊ะหรือว่าอยู่บนนี้เดี๋ยวนะทุกคนเหมือนกับว่ามันมีอะไรให้เราไต่ขึ้นไปนะฟึบเข้ามาได้ด้วยนะคะก็ต้องมาดูกันนะทุกคนนะคีย์การ์ดอาจจะซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้เป็นเขาวงกตเลยนะอุ้ยโอ้นี่ไง อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดนะ หยิบไปเลยนะทุกคนนะเรียบร้อย นี่ค่ะแล้วเราก็เอาคีย์การ์ดมารูดประตูนะคะประตูก็จะถูกเปิดออกเรียบร้อย เย้ เอาเฮ้ยไปทางไหนอะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าต้องกลับไปทางเดิมโอเคกลับไปทางเดิมนะคะ แบบนี้ฟึบซึ่งทางเดิมน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ทุกคนนะโอเคตอนนี้ประตูถูกเปิดแล้วนะคะประตูถูกเปิดแล้วเราก็ไปกันฟาร์มแล้วก็ save เลยนี่โอ้โห เดี๋ยวนึกว่าจะเดินสบายๆมีแสงเลเซอร์มาอีกนะทุกคนตำรวจที่นี่ฉลาดเหลือเกินนะคะไปเลยนะคะนี่ค่ะตำรวจคนนี้คอยกดปุ่มนะคะแต่เราก็ไม่หวั่นเราต้องไปให้ได้เนี่ยแล้วก็ save วู้รู้สึกว่าเราเริ่มจะหนีได้แล้วนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือตรงส่วนโรงอาหารนะคะทำไมมันมีน้ำอะไรเต็มพื้นก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ซึ่งเราอ้าย พลาดซึ่งเรานะคะห้ามเหยียบน้ำที่อยู่ตรงพื้นนะคะฟึบ ไปกันต่อฟึบ ห้ามโดนน้ำห้ามโดนน้ำฟึบนั่นแหละจะรอดแล้วจะรอดแล้ว เอ้ยโอเครอดแล้วรอดแล้วเราก็ save นะคะแต่ก็ยังมีกับดักอยู่ ฟึบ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 นั่นแหละทุกคนเอาเจอเพื่อนรักเพื่อนรักบอกให้เราไปทางนู้นนะคะโอเคเราก็ขึ้นบันไดไปเลยนะคะฟ้าบมีตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีใครนะแล้วเราก็เจอที่ save นะคะรู้สึกว่ามีกล้องวงจรปิดส่องเราอยู่นะคะเนี่ย อะไรเนี่ยมีจรวดด้วยเหรออุ้ย what that โอ้โหตำรวจคอยยิงเราอยู่ด้านบนให้ตายเลย จะลอยไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปไงอะทุกคนเดี๋ยวโอ้ยอุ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 ้ยโอเคโอเคไปเลยไปเลยนะคะนี่ค่ะเราก็ save ก่อนฟืบหลังจากนั้นนะคะมันก็ให้เราไปตรงไหนฮะทุกคนโอเคเราก็ไต่บันไดขึ้นมาตรงนี้นะคะไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปในจรวดแล้วก็เข้าไปนั่งเงี้ยเหรออ๋อโอเค เดี๋ยวนะถึงขั้นขึ้นจรวดเลยเหรอ โอ้โหทุกคนแหกคุกโดยการขึ้นจรวดยิงขึ้นฟ้าไปเลยนะคะโอ้ยออกนอกโลกไปแล้ว เอ้ย ทุกคน นี่เรามาอยู่นอกโลกแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แหกคุกออกมานอกโลกแบบนี้ตำรวจก็ไม่น่าจะตามทันนะคะจะบ้าตายทุกคนแหกคุกออกมานอกโลกนะคะอันนี้ค่ะเราก็กระโดดขึ้นมา ฟึบเอ๊ะรู้สึกว่า ด่านเนี้ยมันคุ้นๆนะคะเหมือนเอามาจากด่านอะไรสักอย่างในแบบ obby เนี่ยแหละเหมือนพี่นิวเคยเล่นนะทุกคนนะเป็นด่านที่เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็น speedrun นะทุกคนนะฟึบ speedrun ง่ายๆนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนตรงนี้มันยากนะคะคือพี่นิวจะกระโดดยังไงให้มันถึงไปเลยวู้ เห็นไหมมันไม่ถึงอ่ะเอ้ยทำไงอ่ะทุกคนเอ้าเจองานยากเขาให้แล้วนะคะเหมือนในเกมมันต้องการบังคับให้เราซื้อ item หรือไม่ก็ skip stage นะคะข้ามด่านไปเลยละกัน35 Robux <laughs> โอเคข้ามด่านมาแล้วนะคะโอ้โหเจอของยากเขาให้แล้วอุ้ย ฟึบ นี่แหละเอ้ยไปเลยนะคะตอนนี้จากการแหกคุกเนี่ยมาอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะคะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แล้วทุกคนนะทุกคนตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ที่เลเวล10แล้วนะอุ้ยเจอตำรวจโหตกใจหมดเลยโอ้ตำรวจที่นี่เก่งเหลือเกินนะคะยังไง วัดแดดกลับมาอยู่ในคุกแล้วโอ้ยให้ตายเลยทุกคนนี่มัน map อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วตำรวจก็ยังไงเนี่ยเอากล้องมาส่องเราด้วยนะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไปได้นี่ยังไงกดเข้าไปอ๋อแหกคุกแล้วนะคะโอ้ทุกคนเดี๋ยวนะทำไม มันดูยาวไกลเหลือเกินนะคะกับแบบนี้ยังไงทุกคนออกคุกได้ยังไม่ใช่ทางออกทางไหนอ้าวทุกคนเดี๋ยวนะนี่คืออะไรทางออกหรือเปล่ามาดูนะคะโอ้โหยังไม่จบนะทุกคนยังไม่จบแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในท่อน้ำอีกแล้วนะทุกคนนะ มาอยู่ในท่อน้ำอีกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไหนอีกก็ไม่รู้นะคะโอ้โห พี่นี่ว่าเป็นการแหกคุกที่ทรหดแล้วก็ยาวนานมากๆเลยนะคะเนี่ยให้ตายเลยจบหรือยังเนี่ยอ๋อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วนะคะไปไหนก็ไม่รู้กลับบ้านหรือเปล่าหวังว่าคงไม่กลับไปติดคุกอีกนะคะทุกคน <laughs> เฮลิคอปเตอร์บินไปแล้วนะคะคุณทำได้นะคะคุณสามารถแหกคุกได้จบแล้วนะคะโอ้เป็นอิสระ freedom นะคะคุณเป็นอิสระแล้วนะคะว้าวโอเค รู้สึกว่ามีประมาณ50ด่านได้นะคะพี่นิวก็เล่นข้ามๆมาบ้างนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าด่านมันเยอะเหลือเกินนะโอเคเข้าไปในนี้กันอ๋อแล้วก็จะมีของรางวัลให้นะคะแบบนี้นี่แล้วเราก็มาเจอเพื่อนรักเราด้วยแล้วก็จะมีไปเล่นตามด่านอื่นๆของผู้สร้างแบบนี้นะคะของรางวัลก็จะมีบันไดหอได้นะคะแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มีแบบว่าไปเยือนอวกาศด้วยนะแต่พี่นิวไม่ไปได้ไหม <laughs> เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นในแมป การแหกคุกนะคะขอบอกเลยนะว่าเป็นการแหกคุกที่สนุกยากแล้วก็ดุเดือดมากเลยนะคะแถมด่านเยอะมากนะทุกคนแต่มันก็สนุกนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆไม่เห็นพาไปดวงจันทร์เลยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนั่งแบบนี้เลยเหรอโอ้โห ขึ้นไปบนดวงจันทร์อีกแล้วนะทุกคนนะ และพี่นิวก็มาทะลุอยู่ map ดวงจันทร์นะคะ <laughs> นี่คือดวงจันทร์นะคะ และนั่นคือโลก โอ้โห ตายเด้อเรามาอยู่บนดวงจันทร์จริงๆด้วยนะคะเนี่ย